สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ห้องอัดหลินมังสตูดิโอนะครับโดยโปรดิวเซอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับ วันนี้เรามาอัดเพลง cover นะของพี่เบิ้ลปทุมราชนะเพลงปลายฟ้า ตอนนี้ก็เซตระบบไปนะครับ เสี่ยมังของเราเจ้าของห้องอัดพันล้านนะครับ ใส่หูฟังเข้าไปเซตระบบเสยผมไปหน่อยนะครับ เพื่อความหล่อความชัวร์ในการอัดเพลงครั้งนี้นะครับ วันนี้พี่มังของเรานะครับหรือโปรดิวเซอร์เป็นผู้ cover featuring กับเรานะครับ พอเช็คระบบเสร็จแล้วก็มาเช็คไมค์ต่อนะครับ เพื่อเสียงสิม่วนบ่นะครับ
สามสี่ one two
เป็นครั้งแรกก็เออตื่นเต้นของเขาแหละ
three แล้วหนึ่งสองสามสี่
อ่า ผมก็มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ด้วยอ่า
แล้วหนึ่งสองสามสี่แล้วหนึ่งสองสามสี่
สลับซับเปลี่ยนกันไปว่า
check one two
สิผ่านบ่ผ่านมื้อนี้
one two three two แล้วหนึ่งสองสามสี่ one two three แล้วหนึ่งสองสามสี่ฝั่งไหนดีวะ
พอเช็คระบบไมค์เสร็จแล้วนะครับ ก็มา
นั่งเศร้าคือคน
อ่ะอัดเสียงกันต่อมาล้อมเริ่ม
สิ้น หวัง อยู่ลำพังด้วยความมึนเมา หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า กล้าเว้าว่าบ่สวง แยกระหว่างทางกับไอ้สางให้คนข้างหน้าเพิ่นเป็นคนควง ไปโลดเด้อล่ะบ่ต้องห่วง ไปอย่างควงกับคนที่เสียนทาง
พุ่นน่ะห้องม่วนปานใดตัวมาต่อไปถึงคิวผมแล้วก็มาอัดกันต่อกันเลยมา ทีนี้เสี่ยมังเป็นคนคุมอัดนะครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงจะรอดหรือจะร่วง
มาส่งเจ้าได้แค่ครึ่งเริ่มต้นกันด้วยความหวัง
มาดูกันครับ
แต่ก็พังด้วยความเป็นจริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตาให้อยู่บนดิน น้ำตากะล้นฝนกะริน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยปลอบเฮา
โอ้ผ่าน อ่ะเอาจริงเถอะโอ้โหเฮียมันไม่อัดเลยวะไอ้สัตว์เอ้ย ร้องตรงเป๊ะเลยเฮีย อ่ะอันนี้
ตอนอัดจริงไม่เป็นแบบที่ซ้อม
เออ อ่า
แก้วบัดนี้ห้องตรงขี้นะบัดนี้เสร็จแล้วก็มาถ่าย เอ็ม วี ด้านนอกนะครับแต่ว่ามีอุปสรรคฝนตกจะเป็นอย่างไรนะครับวิ่งแทบว่าท่านเลยสองคนเอาแล่นบัดนี้ อ่ะมาดูฉากบรรยากาศหนีฝนกันเลยครับ
สิ้นหวังฝนมาไป ขามาเร็ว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  กดหยุดกดหยุดก่อน
หยุดแล้วหยุดแล้ว
ไปไปเร็วเร็ว กลับรถเร็วเร็ว
ลง
หมุนหมุน เร็ว ไปถ่ายห้องเราดีกว่า
ดึงดึง ดึง
ไม่ใจไม่ใจ กูได้ยินตั้งนานแล้ว กูได้ยินตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
ฝนตกไม่ใช่ปัญหาครับเรามีวิธีการแก้ไขล่วงหน้าก็คือมาถ่ายในสตูดิโอแทนนะครับเพราะว่าฝนตกก็แห้งเติบนะครับ อ่ะปรึกษากันหน่อยว่าเออยังไงแบบไหนเออเสียมาก็โอเคเออตามนั้นมาอ่านั่งอาร์ตผู้ใดสิห้องก่อนจังใดแบบไหนอ่าโอเคปรึกษากันไปโอเคสมมาก็อ่าถ่ายในห้องอัดเออโอเคเอออืมเคลียร์ลงตัว มา อัดแท้บัดเนี่ยมาเบิ่ง
ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า ให้โชคชะตา ให้อยู่บน ดิน น้ำตากะล้นฝนกะริน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยปลอบเฮา
นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ด้วยความมึนเมา
นี่ก็เป็นบรรยากาศการทำเพลงของสตูดิโอหลินมังสตูดิโอ นะครับก็เป็นบางช่วงบางตอนที่เรามาทำให้ รับชมนะครับก็ฝากทุกคนไปรับชมรับฟังนะครับได้ผ่านทางช่อง YouTube ตี WINAI Official นะครับวินัยมิวสิกนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็เดี๋ยวมีผลงานเพลงใหม่ๆมาให้รับชมนะครับเร็วๆนี้พบกับโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดนะครับก็ได้คุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่า เออเป็นยังไงแต่ว่าสนุก คุณภาพแน่นอนนะครับโดยฝีมือหนุ่มรูปหล่อนะครับเจ้าของหลินมังสตูดิโอ โอเคก็ คลิปก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube ตี๋ WINAI Official นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์อ่ะจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ